หน่อยการจราจร คนเยอะ เนี่ยส่วนใหญ่คนแก่ก็จะมีกระเป๋าลากอย่างนี้กัน
อะไรดีครับ น้องๆเอาไปผิดเอากลางนี่เขาบอก ออกเลยนี่
เจ้าที่มันเห็นไอ้แท่ง
โอ้ร้านนี้ขายดีโคตร โอ้เป็นลอดช่อง
เรียกรถตรงนู้นเลยค่ะ
สาม